สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องฝนค่ะน้องฝนเพิ่นก็เว้าสู่สาวหนิงฟังข่าวๆเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสันในงวดวันที่1ธันวาคม2566ค่ะเพิ่นฝันว่า พ่อเพิ่นเนาะค่ะ เสียชีวิตค่ะแต่ในความเป็นจริงก็เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะเสียชีวิตไปตั้งโดนตั้งนานแล้วค่ะเพิ่นก็มาฝันเกี่ยวพ่อเพิ่นที่ตายไปแล้วเนาะค่ะว่าพ่อเพิ่นน่ะได้เสียชีวิตลงอยู่โรงพยาบาลเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ไปรับศพพ่อเพิ่นมาเนาะค่ะ ในช่วงที่เพิ่นไปรับศพมาเดินทางมาเพิ่นก็ได้เอิ้น เอาพ่อเพิ่นกลับบ้านตลอดเนาะค่ะเอิ้นเอาดวงวิญญาณกลับบ้านเพิ่นว่าค่ะว่าพ่อกลับบ้านเฮามาเด้อพ่อกลับบ้านเฮาเพิ่นว่าค่ะค่ะและทันใดนั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็เห็นลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะเห็นลูกสาวเพิ่นแล่นมาในความฝัน แล่นมาแล้ว เพิ่นก็ไปหาลูกเพิ่นเนาะค่ะแต่ลูกเพิ่นก็หายเพิ่นว่าค่ะหาลูกบ่พ้อบัดนี้เพิ่นว่าค่ะ หาลูกบ่เจอเพิ่นก็ฮ้องไห้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องไห้ไห้จนนอนตื่นขึ้นมาน้ำตาเปียกเบิดหน้าเพิ่นว่าค่ะแล้วน้องฝนก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนำค่ะและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ่งก็บ่พลาดค่ะสาวนิ่งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องฝนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะค่ะแต่ก่อนที่จะไปฟังความฝันกับน้องฝนสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของน้องฝนพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องฝนค่ะ
สวัสดีครับน้องฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องฝนรอบต่อวีกต่องวดเนาะค่ะงวดวันที่1ธันวาคม2566 อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องฝนฝันจังได๋เนาะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ในความฝันนั่น หนูนั่นฝันว่าไปรับปู่อยู่โรงบาล
ค่ะ
ค่ะ ไปรับเพิ่น แต่เพิ่นนั่นเสีย ไปรับเพิ่น ไปรับบัดนี้ หนูก็เอิ้นว่าพ่อ กลับบ้านเราเด้อ
ค่ะ
เอิ้น หนูเว้าตลอดทางเลยค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เขาก็ให้หนูหั้นนั่งข้างหน้า นั่งข้างหน้า อั่น รถนั่นมันเป็นรถเข็นคล้ายคล้ายเข็นคนตายน่ะก็ให้หนูนอน
อืม ครับ
ค่ะ
นอนบัดนี้ให้หนูนอนนั่น เลาน่ะนอนอยู่ข้างในรถอั่นรถเขามาเก็บศพนั่น
ครับ
ว่าสิส่ง
ค่ะ
เพราะว่าไปหาเพิ่นอยู่โรงบาลสิเอาศพเพิ่นเมือบ้าน
อื
ครับ
ม
รถตู้อันที่เขาจะมาส่งศพเลานั่น เขาก็ให้หนูนอน เอาเตียงนอน
ค่ะ
เขาก็ดัน ดันหนูน่ะให้หนูก็นอน บัดนี้หนูก็ท้องนำแหน่
ค่ะ
ท้องบัดนี้หนูก็นอน นอนตรง เขาก็ซุกหนูปะหนูนั่นขึ้นเนินสูงเติบหนูว่าเขาสิพาหนูไปไสน้อหนูคิดในใจ
ค่ะ
บัดนี้หนูก็เอิ้นในความฝันน่ะหนูเอิ้น หนูน่ะบอกเลาว่า ให้เลานั่นกลับบ้านให้พ่อกลับบ้านเราเด้อ
ค่ะ
สั่งอีพ่อกลับบ้านเด้อก็เอิ้นตลอดทาง
ในความฝันนี่เอิ้นวิญญาณแม่นบ่คะ
ครับ
แม่นค่ะเอิ้นวิญญาณพ่อแม่นแม่น
เอิ้นวิญญาณให้กลับบ้านนำแต่พ่อนั่นได้เสียชีวิตแล้ว
แม่นเพิ่นเสียชีวิต
คือน้องฝนนี่ไปรับศพพ่อ
ไปรับศพเลาแม่น
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอิ้นเพิ่นกลับบ้านเนาะครับ
แม่นบัดนี้ก็ก่อนสิรับศพเลาก็เห็นอยู่สองศพผู้
ค่ะ
ครับ
หญิงสองศพ นอนอยู่แล้วก็ มีพยาบาลนั่นกำลังแต่งหน้า หนูก็ หนูย่างไปหนูขวัญหนูลุกเบิดหนูบ่เคยเห็นอิหยังปานนี้นะ
อืม ครับ
อีกศพหนึ่งก็นอนญาติก็มารับเต็มญาติก็ไห้
ครับ
ย่างไปอีกศพหนึ่งกำลังจะขึ้นรถ ก็ไปพ้ออั่นเพิ่นกำลังแต่งหน้าศพ
อืม
ค่ะ
ดังกำลังแต่งขนตาศพหนูว่าโอ้ศพนี่จะแม่นงามงาม
ครับ
ผู้แต่งหน้าศพเพิ่นก็ไห้ บัดนี้เพิ่นก็ให้หนูขึ้นให้หนูนอนเพิ่นก็ซุกหนูขึ้นไป
อืม นอนทั้งไอ้รถเข็นคนป่วยนั่นบ่ครับ
ก็ แม่นแม่นแม่นค่ะ
แล้วเพิ่นก็ซุกไป
แม่นเพิ่นก็ซุกนำรถที่ว่าอั่นเขามารับศพนั่นน่ะ
อืม ซุกนำก้นไป
อื ม
แม่นซุกหนูไปพร้อม
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ซุกไป ขึ้นไปเทิง มันเป็นสะพานเพิ่นก็พา
ครับ
เป็นนูนเป็นนูนหนูก็เอิ้นขวัญเลา
ครับ อืม ครับ
ขับไปไกลเติบไปพ้อวัดวัดหนึ่งอุ๊ยจะแม่นงามงามหนูว่า จะแม่นวัดอิหยังน้อคืองามแท้หนูว่า
ค่ะ
หนูก็เลยลง
เลยลงจากรถเข็น
แม่นเข้าไปเบิ่งวัดวัดตัวนั้นงามแรงค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
หนูก็เลยหนูว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อวัดอิหยังคืองามแท้ บัดนี้ก็ลงจากวัดก็ไปไหว้พระ วัดตัวนั้นนี่ก็ยังสร้างไม่ทันได้เสร็จอยู่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไปบัดนี้ลูกก็แล่นนำหนูลูกสาวหนูน่ะ
ครับ
ในความฝันลูกแล่นนำ
แม่นลูกสาวแล่นลูกสาวนั่นแล่นนำหนู
ค่ะ
แล่นก็แล่นหาแม่หนูก็ว่าอั่นอีหล่าอยู่วัดก่อนนะแม่มารับแม่จะไปส่งปู่ เพิ่นก็บ่ยอมบัดนี้เพิ่นนั่นเสียบาดนี้
ครับ
หาเพิ่นบ่เห็นในความฝันแม่นในความฝันหาลูกสาวก็บ่เห็น
หาลูกสาวบ่หรือ อืม
ก็ไห้ ไห้บัดนี้ก็ไปพ้อ อั่น พ้อคล้ายๆอั่นสัปเหร่อเฮ็ดอิหยังอยู่วัดนี่น่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่า ลูกเจ้าหั้นอยู่วัดอยู่หั้นอยู่ในโบสถ์น่ะนั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่เพิ่นว่า หนูก็ไห้นำลูก บัดนี้ตื่นบัดนี้ก็
อืม
ในความฝันน่ะก็ ขึ้นรถเมล์บัดนี้
ค่ะ
ขึ้นรถเมล์นั่น สาย 17
สาย17
แม่นสาย17นั่น ขึ้นรถเมล์นั่นสาย17ไปรับเอาลูก กอดลูกหอมลูก บัดนี้ก็ ขึ้นรถเมล์นั่นมาบ้านบัดนี้
ค่ะ
มาบ้านบัดนี้ก็มากอดศพพ่อ กอดศพล้างศพให้เพิ่นทำความสะอาดแต่งตัวให้เพิ่น บัดนี้ก็ลุกขึ้นมาก็ตื่นขึ้นมาน้ำตาไหล
อืม แล้ว
หูเมื่อขึ้นมายังไห้อยู่
ไห้อยู่
อ
แล้วในความจริงนี่
ไห้
ืม
คุณพ่อเพิ่น
แล้วก็หันมากอดลูก
ครับ
อื
ย้านลูกเสีย
ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วในความเป็นจริงคุณพ่อเพิ่นเสียหรือยังครับผม
เสียแล้วค่ะเพิ่นเสียแล้ว
อืม
เพิ่นเสียแล้ว
ครับ
แม่นเพิ่นเสียแล้ว
เนาะค่ะ อืม ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ได้จากไปแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้องฝนก็ได้มาฝันเกี่ยวกับคุณพ่อที่เสียไปแล้วอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ แต่เก่าเขาว่าถ้าฝันว่าได้ร้องได้ไห้น้ำตาไหลอีหลีนี่มีโชคเด้น้องฝน
บ่ค่ะ
ค่ะสิมีโชคใหญ่ค่ะว่า ตัวเลขที่น้องฝนมักตัวใดน้อ
หนูนั่นมักหนูว่างวดนี้หนูว่าหนูคิดว่านี่น่าสิมี1 1 1แล้วก็1บนไม่1บนก็1ล่างเด้อแล้วก็0เด้อค่ะ
ครับ10
อืม
ค่ะ
แล้ว
2
ถ้าให้ตัวเลขให้ตีจากความฝัน
ที่จากความฝัน
น้องฝนสิตีเป็นตัวใดน้อ
ที่หนูมักบ่ค่ะ
ค่ะ
หนูนั่นมักเพราะว่างวดหั้นก็เป็น14 14บ่น่าจะลื่น10 17 18อะค่ะนี่งวดนี้
ถ้าตีจากความ
อืม
คันว่า 0 0 นี่อาจจะเป็น0งวดนี้อาจจะมา09ต่อไปอาจจะเป็น 0มี04กับ0
ฝันก็ ครับ อืม
07
เพราะว่าฝันเห็นแต่คนตายเนาะครับ
แม่นค่ะ
แล้วคนตาย คุณพ่อนี่อายุจักปีคะ
คันเพิ่นอยู่บ่ค่ะหรือว่า
ตอนเพิ่นเสีย
ตอนเพิ่นเสียชีวิต
45ปี
45ปีเนาะครับ
คุณพ่ออายุ45เนาะค่ะเพราะว่าฝันเกี่ยวกับคุณพ่อ
แม่นค่ะ
45
แม่นอายุเพิ่นน่ะ 45
อายุ 45 ปี
ครับ
ปี
แล้วลูกสาวอายุจักปีคะ
ลูกสาวหนูอายุ9ปีจะเข้า10ปีแล้วค่ะ
9ปีเนาะค่ะ9ปี เด็กน้อย9ปีบ่ทันได้ตายบ่ทันเสียชีวิตเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เอา1ใส่ เพราะว่าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็น19ก็ได้ค่ะ
แม่นค่ะ
อาจจะเป็น19เนาะค่ะ อันนี้แอดตีให้เนาะค่ะ อาจจะเป็น19เด็กน้อยผู้หญิงแม่นบ่คะ
ค่ะ แม่นค่ะผู้หญิง
อาจจะเป็น194ก็ได้ค่ะ3ตัว194เนาะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยน้ำ4ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันว่าลูกหายเนาะค่ะ ในความฝันฝันว่าลูกหายค่ะ
แม่น
แล้วก็ฝันเกี่ยวกับคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว คุณพ่อนี่ก็อายุ
แม่น 45ค่ะ
45ปีตอนเพิ่นจากไปเนาะค่ะ
45 ปีแม่นค่ะ
อืม
45ปี
ค่ะ
45
เลข3ตัวกะ194เนาะน้องฝนมักอยู่บ่
ค่ะ หนูก็มักมักมักอยู่ค่ะ
มักบ่ ค่ะ 194แล้วก็เลขน้องฝนเองตัวใดนอที่น้องฝนมัก
หนูนั่นมักมัก10มัก18
มัก 18มัก18เนาะค่ะ
18 อันนี้เป็นเลขมากของน้องฝนนะครับ18
ค่ะ
แม่น
ส่วน17สายทางเอาบ่
ค่ะ
รถ
ค่ะ
17เนาะค่ะ
ค่ะ
ติดไว้นำกันผาดค่ะ
ค่ะ
เทื่อมาเนาะค่ะ ค่ะ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่น้องฝน
ก็บ่มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องฝนเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนาะค่ะ
ค่ะ
มีความคิดเห็นแตกต่างจากตัวเลขที่น้องฝนตีมาหรือว่าแอดตีมาก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเนาะค่ะ
ค่ะ
แสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ตีเป็นตัวใดแน่ค่ะ ค่ะมาเว้ามาคุยกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ สาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องฝนหลายๆเนาะค่ะที่น้องฝนบ่แพงตัวเลขมาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
ค่ะ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องฝน เบิดสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณน้องฝนหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องฝนครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องฝนค่ะน้องฝนเพิ่นก็ได้ฝัน เห็นพ่อเพิ่นเนาะค่ะที่ตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วฝันว่าเพิ่นตายอีกรอบค่ะอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ไปรับศพพ่อเพิ่นกลับบ้านนะคะเอิ้นดวงวิญญาณกลับบ้านเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ฝันอีกว่าลูกสาวเพิ่นหายเนาะค่ะลูกสาวเพิ่นเสียค่ะบ่ฮู้ว่าเสียไปไสเพิ่นก็ฮ้องก็ไห้หาเนาะค่ะค่ะแล้วน้องฝนก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลข3ตัวค่ะน้องฝนตีจากฝันค่ะ194 194ค่ะ ส่วนอายุของพ่อที่ตายไปแล้วเนาะค่ะ อายุ 45 ปีค่ะ ตอนเสียชีวิตค่ะ อายุ 45 ปี 4545 ค่ะ ส่วน 1919 เนาะค่ะ ตีจากอายุลูกสาว อายุลูกสาว9ปีค่ะ9ปีผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงเด็กน้อยเป็น1เพิ่นก็เลยตีเป็น 19 เนาะค่ะ 1919 ค่ะ ส่วน 1818 เป็นเลขมักของน้องฝนน้องฝนมัก 1818 ค่ะ ส่วน 1717 นี่เป็นเลขเบอร์รถเนาะค่ะ รถที่น้องฝนขี่กลับบ้านค่ะ หมายเลข 17 เพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องฝนที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องฝนเบิดสุขูสุคนค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชมกันไว้ค่ะ อย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจจะมา164ก็ได้ค่ะ กับ16ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อาจจะกลับหัวก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ